วันนี้จะคุยถึงคำสองคำคือคำว่ากำหนดการและหมายกำหนดการ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 พิมพ์แล้วเสร็จ 2556 ได้ให้ความหมายของคำว่ากำหนดการและหมายกำหนดการไว้ว่า กำหนดการนั้นหมายถึงระเบียบการที่บอกถึงขั้นตอนของงานที่จะต้องทำตามลำดับ ส่วนหมายกำหนดการนั้นหมายถึงเอกสารแจ้งกำหนดขั้นตอนของงานพระราชพิธี ซึ่งต้องอ้างพระบรมราชโองการ คือขึ้นต้นด้วยข้อความว่า นายกรัฐมนตรีหรือเลขาธิการพระราชวัง รับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าเสมอไป ที่มีคำว่าเสมอไปคือจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า นายกรัฐมนตรีหรือเลขาธิการพระราชวัง รับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่า ส่วนจะสั่งว่าอย่างไรนั้นก็จะเป็นเรื่องของหมายกำหนดการในเรื่องนั้นๆ ตัวอย่างเช่น หมายกำหนดการวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ พุทธศักราช 2564 บรรทัดแรกก็จะขึ้นต้นด้วยข้อความว่าเลขาธิการพระราชวัง รับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่า วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดการเสด็จพระราชดำเนินไปถวายบังคม สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชดังนี้ ข้อความต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวันที่เดือนปี เวลาและสถานที่ที่จะเสด็จพระราชดำเนิน อันนี้คือการใช้คำว่าหมายกำหนดการ กล่าวโดยสรุปก็คือหมายกำหนดการนั้นใช้ในงานพระราชพิธีต่างๆ งานใดที่ไม่ใช่เป็นพระราชพิธีเป็นงานที่รัฐบาลจัดขึ้น หรือหน่วยงานราชการจัดหรือหน่วยงานเอกชนจัดขึ้น จะไปใช้คำว่าหมายกำหนดการไม่ได้ ต่อตัวอย่างเช่นกำหนดการรับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตมหาวิทยาลัยต่างๆ อันนี้จะไปใช้หมายกำหนดการก็ไม่ได้ แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรก็จริง แต่ว่าเป็นงานทั่วๆไปใช้หมายกำหนดการไม่ได้ต้องใช้คำว่ากำหนดการเท่านั้น เพราะนั้นวันนี้ก็จึงขอสรุปว่ากำหนดการใช้กับงานทั่วๆไป หมายกำหนดการนั้นใช้ในงานพระราชพิธี ก่อนนำใช้พิจารณาให้ถ้วนที เป็นงานราชพิธีหรืองานทั่วๆไป ถ้าเป็นงานราชพิธีก็ต้องใช้คำว่าหมายกำหนดการ ถ้าเป็นงานทั่วๆไปก็ต้องใช้คำว่ากำหนดการ ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี